ขณะที่ทางกระทรวงศึกษาธิการนั้นก็ระบุว่าจะมีการไปวิเคราะห์โรงเรียนต่างๆอย่างละเอียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็จะมีการทำคลังข้อสอบโอเน็ตแบบออนไลน์เพื่อให้ครูแล้วก็นักเรียนนั้นสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนี่เป็นโจทย์สำคัญของการปฏิรูปการศึกษาแล้วก็เป็นสิ่งที่ครูหลายๆโรงเรียนนั้นต้องมีการปรับตัวด้วยนะคะว่าจะทำอย่างไรที่จะมอบความรู้ให้กับนักเรียนได้อย่างเต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตัวอย่างของโรงเรียนหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆค่ะเพราะว่าถ้าดูจากสถิตินะคะการประเมินการศึกษาของไทยในโรงเรียนพื้นฐานทั่วประเทศก็พบว่าอยู่ในระดับดีมากมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะแต่ว่าผลการสอบโอเน็ตนั้นอยู่ในระดับที่ดีมากทีเดียวต้องบอกว่าครูนั้นเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญสำหรับการเรียนการสอนมากๆนะคะไปติดตามรายละเอียดจากคุณวนิดาภาคีสังค่ะ
การเต้นระบำตามจังหวะของโรงเรียนอนุบาลบ้านเหล่ายาวเป็นกิจกรรมช่วยพัฒนากล้ามเนื้อและทำให้เด็กๆมีสมาธิอย่างน้องพลอยใสสามารถบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างฉะฉาน
Good morning teacher and my friend. My name is สิริกัญญาแดงคำ Nickname is น้องพลอยใส I study เรายาวสคูลอนุบาลทูสวัสดีค่ะ
ส่วนโครงการบ้านวิทยาศาสตร์ก็ช่วยส่งเสริมให้เด็กฝึกสังเกตมีพัฒนาการทุกด้านซึ่งทั้งหมดล้วนช่วยยกระดับคุณภาพผลการเรียนให้ที่นี่ผ่านการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา
โรงเรียนบ้านเหล่ายาวเป็นโรงเรียนเล็กในชนบทเพียงแห่งเดียวของจังหวัดลำพูนค่ะที่ได้รับการประเมินจากสมศในระดับดีมากที่สำคัญยังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมายอย่างเช่นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรจากกรมอนามัยค่ะ
ที่นี่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ครูเพียง สิบเอ็ด คน แม้จะมีครูน้อย แต่ด้วยความมุ่งมั่นการสอนอย่างใกล้ชิด ร่วมกันพัฒนาทุกภาคส่วน ทำให้มีผลโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโรงเรียนทั่วประเทศทุกวิชา และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบในฝันหรือโรงเรียนดีใกล้บ้าน
ส่งผลถึงตัวเด็กนักเรียนเมื่อสำเร็จการศึกษา สามารถเรียนต่อโรงเรียนมัธยม ประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
เห็นว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพดีมากต่อเนื่องสามรอบของสมศนะครับที่ได้ดีมากทั้งสามรอบไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยปกติแล้วเมื่อกำหนดเกณฑ์ตัวบ่งชี้และมาตรฐานเนี่ยโรงเรียนใหญ่ก็จะได้เปรียบโรงเรียนเล็กโรงเรียนในเมืองก็จะได้เปรียบโรงเรียนในชนบท
เช่นเดียวกับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยและโรงเรียนปิ้นรอยอวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลประเมินดีมากในทุกๆห้าปีถึงสามครั้งติดต่อกัน และจากมติสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศจะปรับลดการสอบโอเน็ตจาก แปด เหลือ ห้า วิชา โดยจะเริ่มสอบในปีหน้า ก็มีความเห็นหลากหลายจากนักเรียนที่จะทดสอบถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ทุกวิชาเราต้องอ่านเพราะว่าเป็นคะแนนเหมือนกันหมดแล้วใช้คะแนนเข้าสอบเหมือนกันหมดเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ครับพอเหลือห้าวิชาปุ๊บเราก็มีจุดโฟกัสที่ดีมากยิ่งขึ้นเราจะได้โฟกัสห้าวิชาหลักเนี่ยครับมากยิ่งขึ้น
ถ้าเราตัดตัดสามวิชาไปเนี้ยมันจะทำให้แบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกง่ายขึ้นเรารู้สึกแบบว่า เฮ้ยสอบเริ่มง่ายขึ้นแล้วแต่ในความคิดผมก็แบบบางอย่างก็ไม่ดีเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบพวกศิลปะการแสดงมันทำให้ผมแบบว่าเฮ้ยเราขาดวิชาตรงนี้ไป แต่ถ้าสมมติมีคณะเปิดขึ้นมาเฮ้ยมันใช้โอเน็ตตรงนี้เปล่าผมก็ไม่รู้ครับ
การพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยสำหรับเยาวชนไทยที่รัฐเร่งปฏิรูปอยู่ในขณะนี้ ผลสอบโอเน็ตของโรงเรียนขนาดเล็กเป็นสิ่งพิสูจน์ชัดได้ว่าการเอาใจใส่การเรียนการสอนของครูอย่างใกล้ชิดเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สมชายมีสมชัยถ่ายภาพ วนิดานาคีสัง ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน